สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ชาวเกมเมอร์ ชาว biker ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมไปเกมกาวนะครับ จุก วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมกับนุกแวนบอยนะครับ วันนี้อยู่กับนุกก๊อตซ่านะครับผม โอ้เหนื่อย <laughs> ก็โอเค เดี๋ยววันนี้พี่นุกของเรานะครับ จะพาเราไปลง rank นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ที่ rank Gold นะครับ ผมอยู่ที่ rank Gold 3นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ
โอ้ ครับ
เล่นเกมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ขึ้น Star Platinum นะครับ ยอกเราขึ้น Diamond กันนะครับ ทุกคน นะ ก็ไปเล่นกันเลย ไป เอาเลยครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่างนุกแวนนะครับ วันนี้ช่างนุกคิดว่าเราจะขึ้น rank Diamond ไหมครับ ฮัลโหล
แน่ แน่
<laughs> ทำไมเสียงมันกระตุกวะเนี่ย
จะตกนี้เนาะ
ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็พี่นุกของเราจะพาไปลงที่ไหนครับอ้าวอันนี้ผมพาไปนี่หว่า วันนี้พี่นุกเราอยากไปที่ไหนครับ อยากเที่ยวที่ไหน
เออ ช่องก็ได้วะ
เดี๋ยวมัน ไม่มี <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออเอา ไอ้
ไป
โดนที่ครับไปเลยสิครับ
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
นั่นเลยครับ
โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาลงกันที่โพชินกนะครับผมนะ โพชินกแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
โหคุณอุตส่าห์อันดับหนึ่งของวงการเลยนะเนี่ย
เออ
RV <laughs> อันดับหนึ่งของวงการ RV มาเล่น Free Fire กับผมอะครับ น้องๆครับ ให้ทุกคนคิดเอา เฮ้ย ฟาร์มาร์ทว่ะขอ ก่อนละกัน
ไอ้รถ
เฮ้ย ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างบน นุก มันอยู่ข้างบนว่ะ นุกกูเจอข้างบน
โอ้ย
บ้านบน บ้านใหญ่เนี่ย บ้านเนี้ย เฮ้ย มันลงมาแล้ว ล้ม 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 ตายหนึ่ง นุก มันต้องอยู่ข้างบนแน่เลย มีความเชื่ออย่างนั้น กูเตรียมชาร์จแล้วจังหวะเนี้ย เสียดายไม่มีซองควงอ่ะ
เด็ก
ไม่มีซองควงอ่ะ
อยู่บนใช่ไหม
เฮ้ย ซองควงปะวะ ไม่ใช่ซองควงไอ้หำ ปืนเล็ก
เอ้ยมันมีคนตายตรงนี้ว่ะ สามศพเลย
เฮ้ย ไม่แน่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ นะครับ
นั่น ผมก็สี่ศพเลย
เฮ้ย ทำไมคนตายเยอะจังวะ แสดงว่าสถานที่แห่งนี้ ต้องมี การฆาตกรรมการเกิดขึ้นนะครับ
เกมนี้มันก็ฆ่ากันอยู่ไม่ใช่บ่
เอาเหรอ
อ้าวไม่เอาไม่ใช่ลูกซองกู เป๋า กระเป๋าโอ้โห ชอบใครมาลงแถวนี้แม่งเก็บได้แต่กระเป๋าเฮีย
กระเป๋าเยอะเกิน เฮ้ยแต่ผมยังไม่เจอกระเป๋าเวล2เลยอ่ะมันพอจะมีให้ผมปะมีกระเป๋าไหม
โอ้โห
มีกระเป๋าไหมครับกระเป๋า เฮ้ยนุกมึงโดนยิงจากไหน ล้ม
ลงไหม
ล้มไปแล้ว ล้มตายเลยอ่ะ ล้มตายเลยอ่ะ <laughs> เป็นไงฝีมือแบบ อ๋อนึกว่าซองควง บ้าเอ้ย
ไอสัตว์ก็ใช่ โอเค
มึงยืนให้เขามึงนั่งให้เขายิงได้ไงวะกูถามจริง
กูว่าเก็บของอยู่
<laughs> เฮ้ยมันไม่มีกระเป๋าให้กูเลยอะ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยข้างบนข้างบนหนึ่งตัวข้างบนหนึ่งตัวเห็นอยู่
ข้างบนไหนข้างบนไหน
บนต้นไม้
ฮะ
บนต้นไม้
ต้นไม้ไหนวะ ไหนวะ กูมองไม่เห็น <laughs>
แล้วกูไปเก็บกระสุนเพิ่มก่อน สัตว์ไม่มีกระสุน
กระสุนกูมีแบบ ปะล่ำปะเหลือกูบอกเลย <laughs>
ขอเต็มครับพี่น้องครับ
กูติดอย่าง
ไปเลยเอานะนั่นแหละ โอเคมันขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนแล้ว
กูติด ขึ้นเลยใช่ปะ
พอสองคนนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ยชิบหาย
เอาดิ มึงเอาไอ้วอลไปดิ
อ้าย กูหลบทันกูบอกเลยกูหลบทันครับ
วงบิน ถอย
เออ ปาระเบิดมาวะ
ไป ไป
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเราต่อหน้าตาเลย
โอ้โห โอ้โหช่างนุกโอ้โห อะไรครับเนี่ย
กูหนีระเบิดไม่ทันไอ้เหี้ย ไปอาวีดีกว่าเชื่อกู
อะไรนะ
จะไปลงใน อาวีเดี๋ยวกูไปเล่นกับพี่ดำ
โอเคโอเค ปิดคลิปให้ก่อนปิดคลิปให้ก่อน
แป๊บนึงนะ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกด report ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็น